เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมจากคลิปนั้นนะครับคุณผู้ชมจำไอ้หนุ่มกระบอกคู่ได้ไหมท่านผู้ชม นั่นแหละไอ้เหมืองกระบอกคู่นั่นแหละไม่เอาขึ้นรถคันไหนก็ขึ้นไม่ได้นะท่านผู้ชมครับผมก็เลย part นี้ผมก็เลยจะทำคลิป เดินซะเลยครับผม เหมือนรีแพร์ที่เราเดินตอนนั้นอ่ะเออจำได้ไหมใครติดตามผมช่วงแรกจะรู้เลยว่าผมเดินลิฟแพรมาเหมืองอ่ะท่านผู้ชม <laughs> อยากร้านขายรถแม่งเดินมาเหมืองอ่ะไกลไม่ไกลก็คิดดูเอาอ่ะนะครับผมมาเดี๋ยว part นี้ผมก็จะเดินนะครับเจ้าฮิฮิตาชินะครับนี่โอ้ เหมืองอยู่ตรงนี้นะครับเหมืองอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะ นี่ครับดูจากจากเอ่อกล้องนะครับเหมือน ดูจากเมาส์นะแล้วก็ รถเราอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ ผมจะ ทำการย้ายไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้หนุ่มกระบอกคู่ <laughs> คือประเด็นเลยคือเราต้องลัดไปตรงนี้ครับประเด็นเลยคือมันมันติดอ่ะเนี่ยมันติดเดี๋ยวเราต้องสละต้นไม้สักต้นหนึ่งออกแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศนะครับผม เอาละครับขึ้นรถแล้วครับนะเตรียมพร้อมยังครับท่านผู้ชม เตรียมพร้อมที่จะไปกันหรือยังครับไปครับผม ไอ้หนุ่มกระบอกคู่ครับ เอ๊ เดี๋ยวผมขยับรถคันนี้ออกก่อนแล้วกันนะไม่รู้ขยับออกได้หรือเปล่านะ เพราะเราเราต้องเดินไปครับผมว่าต้องมีตัดมุงตัดไม้แน่นอนครับ เดินเถอะเฮ้ยเดินเถอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ มุกี้มันมุกี้มันบังคับตัวไหนวะ อ๋อ ใช้คลิกเมาส์เอา นี่นี่เป็นไง ดันตูดมาเลยโอ้ มุกี้ได้ผักกันแค่ โอ้ทำไมรถเหมืองมันเร็วยังวะ คือเราต้องเดินไปนะครับ เราต้องเดินไปอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยหนอ เราต้องเดิน ผมว่าต้นเนี้ยต้อง ต้องเอาออกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีต้นเนี้ย นี่นี่นี่ต้นนี้ต้องเอาออกนะครับนี่นี่นี่ต้นนี้เลยมาเดี๋ยวผมซื้อเลื่อยก่อนแล้วกันนะครับ ต้องเอามันต้องเอาออกนะท่านผู้ชมไม่ไม่งั้นไม่ได้นะครับ เลื่อยเราจะซื้อไหนก็ได้นะครับ มา นี่เป็นไง สมน้ำหน้า ขวางทางดินนัก เออเดี๋ยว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  ขวางทางดีนักไอ้น้อง ดันไปเลยยูเด้ไป ล้มไปแล้วโอ้โห มา นี่ก็เดินลุยน้ำมาเลย ไปเลยครับผม น้องไปทางไหนวะน่าจะต้องขึ้นทางนี้เนาะ ไปครับท่านผู้ชมไอ้หนุ่มกระบอกคู่เอาไปที่เหมืองเลยครับ เดินเหยียบนาใครต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผม เดินเหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับ ขออภัยไปอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเฮ้ยเราเดินขึ้นไม่ไหวอ่ะท่านผู้ชม โอ้ดูเครื่องมันเร่งให้อัตโนมัติเลยอ่ะโอ้โหดูมันใหญ่เบิกเบินจริงอ่ะ อุ้ยสายไฟว่ะท่านผู้ชม สายไฟสายไฟ ใจเย็นใจเย็น ตึง สายไฟว่ะ สายไฟพ้นหรือเปล่าเนี่ย พ้นไหมเนี่ยลูกพี่น่าจะพ้นอยู่มั้งเนาะมันสูงอยู่ อู้นี่รถเหมืองมึงสูงไม่เท่าสายไฟเลยวะเนี่ย โอ้เหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับเหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับ อู้ตรงนี้ทางลงอย่างชันเลยว่ะ เดี๋ยวกันนะทางลงโคตรชันเลยครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาว่ะหรือว่ามีวะ <laughs> แต่โอ้ยนี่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 ตรงนี้เป็น slope อยู่นี่เออตรงนี้เป็น slope ดีอยู่ อ่ะตรงนี้เป็น slope ดีอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น slope ค่อนข้างที่จะดีนะครับมัน มันก็ยังดีกว่าอันที่แล้วอ่ะ เออไอ้หนุ่มกระบอกคู่ครับผมมาเดี๋ยวผมซูมให้สักหน่อยครับสี่สิบแล้วกันนะผม เออเด้ เรามาดูไอ้หนุ่มกระบอกคู่กันเลย มามา ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับโอ้โห ทำไมมันไม่เดินอ่ะเฮ้ยเดินดิ เยอะ เว้ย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  โอเคลงได้แล้วลงลงได้แล้ว อุ้ยโอ้โห เหยียบนาใครต้องขออภัยนะฮะเหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับ โอ้โหมันใช่หรือเปล่าว่ารถเหมืองมาอย่างงี้ไหม ดูมาดูรถเหมืองปีนคนาท่านผู้ชม มาดูรถเหมืองปีนคนากัน ไหนรถเหมืองปีนคนาครับโอ้ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหมโอ้ โอ้เหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับแม่ โอ้เรามาดูรถเหมืองข้ามทางรถไฟกันท่านผู้ชม โอ้มึงไปตักรถไฟมึงอย่าไปขูดอย่าไปทำรางรถไฟเขาด้วย ผมว่ารถรางรถไฟน่าจะมีพังอ่ะถ้ารถจริงมานะ รางรถไฟพังอ่ะถ้าถ้าแบบรถรถจริงเดินนะ รางรถไฟเขาได้ซ่อมแน่นอนเลย โอ้เรามีเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับ โอเคครับผม ไปทางไหนวะทางนี้ โอ้ต้องขึ้นตรงนี้เหรอ เอาว่ะท่านผู้ชมต้องขึ้นตรงนี้เลยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะมาดิมาดิมาดิ ชูแม่มาดิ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  โอ้ยลุยป่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ไอ้ลุงก็บอกอู้ลุยป่าท่านผู้ชม เออ ต้องค้ำช่วยนะไม่งั้นเดินเดินขึ้นเฉยๆเดินเดินไม่ได้นะ มันแรงมันแรงไม่พอครับท่านผู้ชม ต้องใช้แบบแรงแบบบุ้งกงบุ้งกีอะไรช่วยนะครับ โอ้ ย ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ เออไอ้หนุ่มกระบอกคู่ครับผม เหยียบนาใครต้องขออภัยนะครับ เอาละเราใกล้ถึงเหมืองแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ใกล้ถึงเหมืองเต็มที่แล้ว โอ้ยวันนี้อุปสรรคไม่ค่อยมีเลยว่ะคือเดินเราเดินลัดมาได้สบายเลยล่ะ อุปสรรคเราไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เออ เอาละครับไปแล้วครับผม แม่พี่หล่อขับมาเลยว่ะ โอ้ ดูแม่งดูแบบมันดูใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมดูดิ มันใหญ่จัดๆเลยอ่ะ ใหญ่มากใหญ่จริงใหญ่จริงครับใหญ่บักเอฟเลยครับผม เวตรงนี้เราเดินขึ้นเนินนะครับทุกคนครับ เราเดินขึ้นเนิน ปัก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 ไปเลยเนี่ยเหมืองอยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะครับผมไม่ไกลก็ใกล้ถึงแล้วเหมืองอยู่ข้างหน้าเรานะครับทุกคนครับ หรือว่า very good เลยนะครับผม นี่ Very good very good โอ้โหดูรอยว่ะทำไมมันไม่เหยียบแล้วไม่ตายวะเนาะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมดูทางเข้าเหมืองกันนะตอนนี้เราอยู่ที่โอ้โหไม่ใช่ อู้เราต้องเดินลัดป่าไปอีกนี่ว่า เดี๋ยวเราผมบินดูก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเดินลัดป่าไปตรงนี้อ่ะอู้ซึ่ง ในการเดินลัดป่ามันไม่ใช่เรื่องแน่นอนไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ โอ้โหเรามาผิดที่ว่ะนี่เราต้องมาเข้าตรงนี้นี่ แสดงว่าเราต้องโอ้โหเราผมต้องเดินลงแล้วก็มาเดินขึ้นตรงนี้อีกอ่ะอ่าฮะ เอาอะไรวะเนี่ยผมต้องเดินลงแล้วไปเดินขึ้นตรงนู้นอีกอ่ะท่านผู้ชม ไม่เงยเอาว่ะโอ้โหนึกว่าเหมืองอยู่ตรงนี้ นึกว่าไม่มีอุปสรรคซะแล้ว มาผิดที่ครับผมโอ้โหให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะซาร่าแย่จริงเลย เอาละเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับผมนะ มาไอ้ดุ่มก็บอกคู่ครับผม บอกคู่ทั้งหมดเลยครับ โอ้ถ้าเดินลัดป่าเนี่ยไม่ไหวอะตีป่ากันเละเทะเลยนะครับผม ตีป่ากันให้เละตีกันให้วุ่นอะเออ เออ ไปกันลอยไปกันลอยเดี๋ยวสู้ๆอะไรแล้วกันนี่ก็จะครับนะ เจอกันเลยครับผม อันนี้ทางลงนะครับเราต้อง ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ เออแบบยืดตามออกแล้วครับผม รอค้ำนะครับเพราะว่าเป็นทางลงนะครับ ข้างบนเป็นไฟฟ้าแรงสูงครับอันตรายมากครับ คือนี่เป็นทางลงนะครับผม ไอ้ตรงนี้น่ามาเกี่ยวข้าวแบบอันนั้นดีกว่า เกี่ยวข้าวแบบไอ้ ไอ้นั่นนะ <laughs> เกี่ยวข้าวแบบภูเขาอะเออ ติดอะไรวะเนี่ย มันมึนอะไรของมันวะเนี่ย ถ้าถ้ารถรู้สึกว่ารถมันใช้แรงนี่รถมันจะเร่งเครื่องเองเลยนะครับทุกคน โอ้โหดูทางตรงนี้ดิรถเหมืองวิ่งเต็มเลยอะ เนี่ยครับเราต้องเดินขึ้นตรงบริเวณนี้นะทุกผู้ชม อือโอเคขึ้นแล้วโอ้หนักหนัก โอ้หนักจัดเลยว่ะ เอาว่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับผมมาครับ เอาละครับ เงี้ตึงโอ้ยเอาแล้วครับผม สุดจัดจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ถึงเหมืองแล้วเดี๋ยวผมหา โอ้ตรงนั้นเป็นสายไฟว่ะ เราต้องลอดสายไฟตรงนี้ครับรู้รอดได้หรือเปล่านะ รู้รอดได้หรือเปล่านะ พ้นเปล่าวะเนี่ยพ้นอยู่นะครับ พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่โอเค โอเคครับโอ้โหแม่งกว่าจะมาถึงได้นะทุกคน อุ้ยเราต้องข้าม รั้วตรงนี้ไปอีกนะครับ ซึ่งรั้วตรงนี้ไม่สามารถทะลุได้นะครับโอ้โห เราไม่สามารถที่จะลักไก่ทะลุไปได้นะ โอ้ ดูรั้วไอ้เหี้ยแม่งข้ามรั้วอันกระติดเดียวเนี่ยโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย ผมต้องมาข้ามรั้วอันกระติดเดียวนี่นะ พี่ไม่เกรงกลัวรถเหมืองเลยเหรอเนี่ยแค่สะกิดเบาๆมันก็หักแล้วเนี่ย อย่าคว่ำนะเว้ยอย่าคว่ำนะเว้ยรถเหมืองคว่ำเลยโอ้โห ผมว่าแบบ เจ๊งไม่รู้กี่ชาติอะ รถเหมืองคว่ำอะเจ๊งแบบโอ้โหเจ๊งเลยอะแม่น่าจะมีราคาแบบหลักพันล้านอะรถเหมืองคันเดียวอะ ชิบหายแล้วว่ะท่านผู้ชมเราต้อง โอเคยังไปได้เว้ยอุ้ยชนชนต้นไม้ โอเคไปได้เว้ย โอ้เราต้องลงตรงนี้นะครับ ไม่ได้ว่ะเราต้องลอดต้นไม้ไปนู่นว่ะ เราเราไม่สามารถลงได้นะครับ ตึง โอเค เออ รั้วรั้วติดต้นไม้ โอเคครับเดินอ้อมครับผมเอารถเหมืองหาปลาได้ป่ะแม่ รถเหมืองหาปลานู่นครับ ทางเอ่อที่ตักดินอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โห เอาว่ะเอาละครับตอนนี้เรา เออสายไฟ แหวไปเลยครับผมโอ้โห ดูสายไฮดรอลิกว่ะเฮ้ยเต็มไปหมดนะครับ ใหญ่จริงครับจี้สัตว์เลย มันจี้สัตว์เลยท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชม ตามจริงมันมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตามจริงมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่มาเข้าตรงนี้ผมว่าง่ายกว่านะ เออลิแพรเคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งต่อไปเอาเอาอะไรมาดีอะ ลิแพรเคยมาแล้วนะครับตรงนี้ครับครั้งหนึ่งครับ โอ้โห โอ้หลุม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  เออมันใหญ่จริงเว้ย เดินทีมีแบบ กับเพื่อมปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับอ่ะ นู่นครับที่ตักของเขานะปู่ลองเดินอีกไกลเลยอ่ะ เชี่ยเดินอีกไกลเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าซื้อซื้อได้เปล่าซื้อที่ได้เปล่าเอาซื้อเราซื้อเรียบร้อยแล้วนี่หว่า โอ้โหโอเคครับผมเดี๋ยว part นี้ผมปิด part ไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมครับก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมครับมาดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับโอ้โหถือว่าวันนี้อุปสรรคไม่ค่อยมีนะ คือผมย้ายลิฟต์แฮวันนั้นอุปสรรคไปเยอะจัดๆเลยครับผม วันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับผมนะ ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ